Shang-Chi and the Legend of Ten Rings เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชางชีนี่แหละตามชื่อเรื่องเลยเป็นชื่อของพระเอกนะครับก็
มันเป็น love story ที่อยู่ในคราบของหนังแอคชั่นตัวพระเอก <laughs> เองเราก็ไม่รู้จักตัวฮีโร่เองเราก็ไม่รู้จักอย่างเงี้ยแต่มันออกมาโอ้โห
อืมใช่
แล้วตัวเดินเรื่องที่เป็นเจ้าของ story อ่ะก็ไม่ใช่พระเอกด้วยนะ <laughs> จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ใช่
อีกอย่างใช่ที่โดดเด่นอีกอย่างคือเรื่องตัวละครนะหรือนักแสดงโอ้โห
นักแสดงอ๋อแม่ตาน่ะมันอยากคนที่
เจ้าคือ
เล่นแล้วมันโอ้ยได้ดังใจ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ Movie Mentor Channel ของเรานะครับกลับมาพบกับผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่เรารีวิวซีรีส์ไปตั้ง2 EP นะครับไม่ว่าจะเรื่อง DP หรือเรื่อง What Did You Eat Yesterday กับ เรื่อง The Road to Red Restaurant List นะครับคราวนี้เรากลับมารีวิวหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คราวนี้จะบอกไว้ว่าโหเต็มอิ่มจริงๆเพราะเป็นการกลับไปดูหนังในโรงภาพยนตร์หลังจากที่ไม่ได้ไปดูมา2 ปีแล้วนะครับซึ่งแบบโอ้โหบรรยากาศเต็มอิ่มมากก่อนที่จะไปถามความรู้สึกของ ดร.นะครับก็แนะนำตัวก่อนนะครับผมเอกรงค์นะครับข้างๆผมนะครับดร.ปิงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงดร.ไปดูหนังโรงจาก2 ปีที่ผ่านมา
โอ้ โหถือว่าแค่อะไรนะ intro ของ Marvel Studio ขึ้นมานี่ก็ขนลุกแล้วนะผมรู้สึกเอ้ยไม่ได้ยิน intro นี้ในโรงภาพยนตร์โห2 ปีได้ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราดูหนัง Marvel ในโรงล่าสุดคือเรื่องอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้แบบเฮ้ยมันเห็นความต่างเนอะเราดูหนังสตรีมมิ่งมาแบบ2 ปีแล้วอะไรเงี้ยแบบมาเจอแบบโอ้โหความเต็มอิ่มทาง
ถูก คืออรรถรสอ่ะให้สนุกยังไงมันสู้กันไม่ได้จริง
สู้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเลยเข้าใจเลยนะว่าทำไมแบบหลายคนถึงแบบ หนังฉัน
โหยหา
ต้องแบบหนังฉันต้องอะไรนะหลายผู้กำกับนะว่าไม่ฉายสตรีมมิ่งยังไงก็ต้องดูในโรงเฮ้ยรู้เหตุผลเลยอ่ะ
ถูก
อืม
ความยิ่งใหญ่อ่ะแบบคือบางทีอ่ะ production บางอย่างมันต้องการความยิ่งใหญ่ ของจอที่มันเต็มตาจริงๆเนาะ
อืมใช่
อย่างแม้กระทั่งหนังที่ไม่ต้อง production ใหญ่แต่หนังที่ต้องการ detail อ่ะแล้วเราไปดูจอเล็กอ่ะ
อืม
มันจะเห็นไหม detail อ่ะ จำเรื่องอัดดุลได้ไหมที่เรารีวิวกันอ่ะแล้วพี่ปิงบอกโอ้ยต้องไปสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมว่าเขาถืออะไรมา
เออเออ
โทรศัพท์กูอันแค่นี้กูจะไปเห็นอะไร <laughs> กู
ใช่ใช่ใช่
จอ6 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบบบางอย่างก็ต้องอาศัยแบบความเป็นโรงใหญ่ให้เราสังเกตอะเต็มตาจริงๆแล้วยิ่งโดยเฉพาะโอ้โหฉากแอคชั่นสุดท้ายของหนังเรื่องชางชิเนี่ยนะครับ ไอ้แม้มันจะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกแต่มันแบบอู้มันต้องโรงใหญ่เท่านั้น
อืม
มันถึงจะแบบ ได้อรรถรสอ่ะจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องชางชินะครับอย่างที่เห็น background ด้านหลังของเราชางชีก็เป็นหนัง superhero ภาคแยกของ จักรวาลมาเวลอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวนี้เข้าไปอยู่ใน Avenger รุ่นใหม่หรือเปล่านะครับแต่นั้นก็เขาก็คงทิ้งเป็น Easter egg ให้เราไปตลอดเวลาแหละทิ้งเป็นปริศนาให้เราไปตลอดเวลาแหละซึ่งมันก็มีอยู่ใน อะไรล่ะ end credit นะ2ตอนสุดท้าย N 2 2 end credit อะเรื่องนี้มี end credit 2อันนะบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปชม ส่วนจะมีเรื่องย่อยังไงงั้นเดี๋ยวให้ดร.เล่าให้ดร.เล่า
Shang-Chi and the Legend of Ten Rings นะครับว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชางชีอ่ะชางชีคือชื่อตัวละครที่เป็นพระเอกของเราเนี่ยแหละที่เป็นหนุ่มจีนที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเนี่ย ที่อยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่เขานั่งรถรางอ่ะไปทำงานก็มีหน่วยล่าสังหารขึ้นไปล่าเขาบนรถรางเลยทันทีอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวว่าทำให้เขาต้องเดินทางไปผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปพบ ความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเขาด้วย อันนี้ต้องไปติดตามไม่ spoil
แล้วถ้าจะพูดกันถึงเรื่องเนื้อเรื่องกันจริงๆเนี่ยนะจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะแต่ก็อย่างว่าแหละเรามาดูหนังมาเวลอะเราคงไม่ได้ หวังหนังรางวัลอะไรหรือแบบ story อะไรที่มันพิสดารอะไรมากอะคือดูให้มันง่ายย่อยง่ายแล้วก็เน้นไปที่ฉากแอคชั่นมันๆซึ่งแบบทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดูนะเพราะว่าจริงๆแล้วโดย story เรื่องนี้ มันแทบจะเป็น อาจจะว่าไปมันเป็น love story นะจริงๆแล้วนะเป็น superhero ที่เป็น story ที่หุ้มด้วยเปลือกของฉากแอคชั่นอ่ะ เพราะคนที่ดำเนินเรื่องหรือว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับโรมิโอจูเลียตไม่ต่างอะไรกับนางพญาผมขาว ไม่ต่างอะไรกับ
หนังจีนกำลังภายในอ่ะมันเหมือน
หนังที่ ใช่
จีนกำลังภายในมากๆที่แบบพล็อตมันเกี่ยวกับพวก
ใช่
ความรักต่างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยนะที่แบบอุ๊ยพยายามจะ
เขาไม่ยอมให้เรารักกันน่ะอะไรอย่างเงี้ย
เท่านี้เลยนะ
แล้วก็ในที่สุดก็ยึดมั่นถือมั่นในความรักก็กลาย ให้เกิดแบบเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมอะไรหลายๆอย่างตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ อยากจะบอกว่าบรรยากาศของหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วตอนดูก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็น superhero เท่าไหร่อ่ะ
อืม
อย่างที่ เล่าไปว่า พอไปเจอเหตุการณ์ที่ถูกตามล่าตามฆ่าแล้วก็ต้องแบบเข้าไปผจญภัยอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้หนังมันไปสู่โทนของเหมือนหนังแบบ Treasure Hunter เหมือนกันนะเหมือนหนังที่แบบเป็น
ผจญ
Indiana Jones อะไรแบบเนี้ย
ผจญภัยหน่อย
ไป ไปสู่ดินแดนแฟนตาซีไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันแล้วก็ปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสนุกให้นะหนังเรื่องสนุกจริงๆไปดูได้เลยสนุกจริงๆสนุกแบบ สนุกแบบเกินคาดด้วยอ่ะ
ซึ่งไอความสนุกเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหลักๆมันคือเรื่องของฉากแอคชั่นนะพี่เอกที่แบบโหดีไซน์มาได้แบบฉากกังฟูอย่างเงี้ยคือมันสามารถลบคำสบประมาทแบบหนังกังฟูของฮอลลีวูดได้เลยอะสังเกตไหมในอดีตอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ ถ้าไม่ได้แบบจีนสร้างเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ใช่จีนสร้างเองเราจะ
ไม่ใช่ต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ ทำหนังกังฟูอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้เลยมันดูประดักประเดิดมันดูแบบขัดขัดไปหมดเฮ้ยแต่เรื่องนี้ลบคำสบประมาทได้เลยอะไรเงี้ย
ลักลั่นน่ะ เหมือน ตอนเราดูอะไรแบบคาราเต้คิดอะไรเงี้ยเนาะ
แต่เรื่องนี้ไม่เป็นนะเรื่องนี้ผมว่าเขา
ไม่เป็นไม่เป็นเออ
ตีโจทย์แตกนะ
คือเรื่องนี้บอกได้เลยแบบเอา costume ออกเอาแบบ คอสเพลย์ที่ใส่ลงออกไปนะแล้วใส่ ชุดจีนโบราณนะเป็นหนังกำลังภายในเลยอ่ะถ้าคนดูหนังจีนเยอะๆอ่ะ บอกได้เลยเรื่องนี้มันเป็นการต่อสู้ของเหมือนการใช้วิทยายุทธเส้าหลินสู้กับบูตึงอ่ะ
<chuckles> ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่มันเหมือนกับอ่ะความแข็งกร้าวของอ่ะเซาหลินนะกับความแบบอ่อนโยนของบู๊ตึงที่แบบเออมาสู้กันมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือ อ่า อ่าคือฉากแค่ช็อตที่แบบ แม่พระเอกแบบวาดเท้าเป็นวงกลมแล้วก็ แบบ ตั้งท่ารำอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่เอกไปนึกถึงหนังโจชิงฉือเรื่องหนึ่งเลยอ่ะเออ
ใช่นักเตะชื่อลิมยี่
ใช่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 ที่มันเตะบอลน่ะแล้วก็แบบนางเอกแบบทำซาลาเปาหน้าแบบเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เรื่องนั้นน่ารักน่ารักดีก็ไปหาดูนะเป็นหนังตลกคลาสสิกมากคือโจชิงฉือนี่ก็ต้องแบบว่าเป็นนักแสดงจีนอีกคนหนึ่งที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากคือแบบจิมแคร์รีของเอเชียเลยได้เลยอ่ะจริงเอออันนี้ก็ต้องยกย่องนิดนึง
อืม ใช่ใช่ เออใช่พอ
แล้วพอพูดถึงความเก่งของนักแสดงจีนอ่ะ แล้วเรื่องนี้อยากจะบอกว่าแบบ เซอร์ไพรส์ที่สุดคือแบบฉากแรกที่ออกมาคือเนื่องจากว่าตอนที่เราเข้าไปดูอ่ะด็อกเตอร์ เราเห็นแต่โปสเตอร์ที่เป็นแบบภาพพระเอกตัวใหญ่ๆเราไม่รู้หรอกเราก็ไม่ได้เข้าไปแบบคือไม่ได้คาดหวังอะไรมากเราก็ไม่รู้ว่าตัวแสดงเพราะฉากที่แบบ เฮ้ยเห็นเหลียงเฉาเหว่ยออกมา
อืม
ในฉากต้นเรื่องอ่ะ แล้วแบบ15 นาทีผ่านไปพี่เหลียงไม่ได้พูดอะไรสักคำด้วยนะ แต่แบบพลังการแสดงของพี่เหลียงอ่ะ โอ้โหแล้วแบบพอยิ่งดูไปยิ่งดูไปอ่ะ โอ้โหอยากจะแบบสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือแบบ แทบอยากจะปรบมือ standing ovation แล้วปูผ้าแดงเปิดกรวยกราบแบบ พี่เหลียงคือตัวแทนของคนเอเชียที่แบก ความเป็นเอเชียแล้วทำสำเร็จโดยเฉพาะช็อตสุดท้ายอ่ะ ช็อตที่ ก่อนที่เขาจะสูญสิ้นชีวิตไปแล้วแบบ คือแต่ละ spoil ไปเนี่ย <laughs> แต่แบบ แต่สีหน้าที่แบบ จากความเครียดอ่ะ
อืม
การขมวดทุกอย่างบนสีหน้ามันคลายแล้ว ถ่ายทอดทุกอย่างให้ลูกชายแบบ แม่เจ้าพี่เหลียงแบบช็อตนั้นไม่กี่วินาทีพี่เหลียงแบบ เอาไปเลย
ใช่แต่ผมจะชอบฉากนี้นะฉากอะไรนะ ฉากที่เหมือนเขาการยึดติดเห็นไหมที่มันจะมีฉากไคลแม็กซ์อะไรที่เขาแบบเฮ้ยเขาแสดงออกว่าเขายังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา
เป็น
สลัดไม่ได้อะ
เรื่องของ traditional ใช่ไหมเป็นวัฒนธรรมจีนป่ะที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่
ลูกชายต้องอะไรอะไรก็ต้องลูกชายอย่างนี้ป่ะใช่ใช่อันนั้นมั้ย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาแสดงได้ดีนะแล้วเหมือนด้วยนะมันเหมือนเขาน่าจะด้วยฝีมือผู้กำกับด้วยที่ research มาดีว่าเอ้ย เออการที่เขาเหมือนยึดติดอยู่กับความเชื่อที่ว่าเฮ้ยลูกชายต้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้
แต่นักแสดงเล่นดีด้วยนะ
เล่นดีมาก
ไม่ได้มีบทพูดที่บอกบ่งบอกอะไรด้วยนะ
ใช่ใช่คืออันเนี้ยแสดงออกมาอุ้ยผ่านการกระทำนะแบบผมว่าเอ้ยด้วยท่าทางด้วยแบบการเดินด้วยอะไรเงี้ย
แล้วไม่ แล้วเรารู้ถึงความรักด้วยนะหมายถึงว่า ถึงจะทุ่มเทให้ลูกชายยังไงก็แล้วแต่ ด้วย การเข้มงวดอะไรบางอย่าง แต่มันแฝงไปด้วยความรักอ่ะ
อืมอืมใช่
คือเรื่องนี้อยากจะบอกว่า เฮียเหลียงอะถ้าจะบอกว่าเป็นผู้ร้ายในเรื่องก็พูดไม่ได้นะอ่ะจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่า พี่เหลียงผิดนะเรื่องเนี้ย
แต่นอกจากเขาแสดงเรื่องของดราม่าได้แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของซีนอารมณ์แต่ว่าฉากแอคชั่นก็ไม่เป็นสองรองใครนะผมว่าเขา การออกท่าทางแอคชั่นหรือว่า ผมก็สงสัยเหมือนกันเฮ้ยเขาอายุมากเลยนะแต่แบบเฮ้ยเขาสามารถที่จะแบบตีลังกาหรือว่าไป กระแทกนู่น <laughs> ไปกลิ้งไปแบบไปชกไปล้มไปกลิ้งอะไรเงี้ย
คือถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้ใช้ stand-in นะแต่เราก็คิดว่าไม่ stand ไหม
ใช่ใช่ถ้ากรณีนั้นแบบ ไม่แน่ใจแต่ว่าบางฉากยังเป็นหน้าเขาเลย <laughs> ยังเป็นหน้าเขาที่แบบไปชน
เออมัน คือมันเป็น long take อะนึกออกว่ามันเป็น long take ที่เห็นว่ามันเป็นเหลียงเฉาเหว่ยอะมันไม่ใช่แบบ
ใช่
ตัดเข้าหน้า
กลิ้ง กลิ้งไปด้วยนะกลิ้งไปกับพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็แทกเข้าไปอย่างเงี้ย
ตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังเป็นหน้าเลียงเฉยผมแบบ
เออคือถึงบอกไงว่าแบบพี่เหลียงสู้ตายมากเรื่องนี้อาจจะด้วยความที่แบบพอก้าวเข้ามาในฮอลลีวูดอะคือเนื่องจากว่า นักแสดงจีนที่เด่นๆในฮอลลีวูดอะโอเคพี่เหลียงอะโดดเด่นแน่ๆแหละใน 1 ใน 5ของเอเชียเนี่ยแน่ๆหรือดาราจีนแต่ถ้าในระดับฮอลลีวูดอะ เรารู้จักผลงานพี่เหลียงในระดับฮอลลีวูดอะแค่เรื่องแบบ เด่นๆก็ Happy Together ที่เล่นกับเลสลี่จางซึ่งหลายปีมาก่อนที่เลสลี่จางจะเสียชีวิตนะซึ่งเรื่องนี้ดีๆนะจริงๆแล้วอยากเอามารีวิวนะถ้าแบบ ถ้าทุกคนอยากฟังเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่แบบว่า ถ้าให้พูดถึงนักแสดงของจีนที่เด่นๆในฮอลลีวูดอะ ดรคิดถึงใครอะก็ต้องไม่ใช่พี่เหลียงป่ะ
เจ็ตลีอะไรอย่างเงี้ยป่ะถ้าเราพูดเจ็ตลีอะไร
ใช่ป่ะเออเจ็ตลีนี่เด่นสุดแล้วอ่ะ
อืม
หรือเฉินหลงอ่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
แล้วที่สำคัญอ่ะคือถ้าเราเป็นผู้กำกับอ่ะ ก็โชคดีที่เขาไม่เอาเรากำกับไงแต่ว่า <laughs> ถ้าเราเป็นผู้กำกับอ่ะ คือแค่สรีระของเฮียเหลียงก็ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านกับบทนี้ด้วยนะเพราะมันคือบทนักรบอ่ะเนอะว่าคือบท จาก 3,000 ปีก่อนมันคือนักรบ มันควรจะสูงสูงใหญ่กำยำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไปเทียบกับลูกชายนะ
พี่เหลียงก็ตัวเล็กๆนิดเดียวอ่ะ170 กว่า
อ่ะ ลองไปเทียบกับลูกชายอย่างเงี้ยพี่ <laughs> เราไปเทียบชางชีอย่างเงี้ยโอ้โห
เออ ยืนเทียบกันเนี่ย โดยเฉพาะช็อตที่เขานั่งบัลลังก์อ่ะอยากพูดถึงช็อตนี้มากๆเพราะว่าช็อตเนี้ยมันเป็นการ repeat 2ครั้งนะหมายถึงว่าครั้งหนึ่งคือเฮียเหลียงนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็อีกครั้งหนึ่งอยู่ใน end credit ก็คือเป็นลูกสาวเขาที่นั่งบัลลังก์นั่นนะอุ้ยตายแล้ว spoil อีกแล้ว <laughs> แต่พลังการแสดงเห็นไหมว่าแบบช็อตเดียวกันอะแต่โอ้โหพี่เหลียงกินขาดจริงๆ
อืม
เนี่ยพลังของนักแสดงรุ่นเก่าอะแล้วเอาอยู่อะแบบพี่เหลียงสู้ตายมากอะเรื่องเนี้ยน่าจะทุ่มเทแบบ
อืม
ไม่ให้เสียชื่ออะเพราะว่าแบกเหมือนพี่เหลียงแบก
อืม แบบความหวังแบบความหวัง
เออแบกความหวังของคนทั้งเอเชียเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะ
นอกจากรุ่นใหญ่เนอะก็จะมีนักแสดงที่เป็นรุ่นเด็กอันเนี้ยโหที่โดนปรามาสเนอะพระเอกของเราชางชีอย่างเงี้ยซีมูหลิวเงี้ยที่โดนแบบโหโดนบูลลี่โดนว่าแบบ
อ่า อ่าตั้งแต่หน้าตาละ
หนังเจ๊งแน่ไม่น่าดูเลยโหอยากให้ไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหเหมือนซีมูหลิวเอาทั้งการแสดงเอาทั้งแบบ โหทุ่มเททุกอย่างเหมือน เอาคุณภาพเนอะเอาคุณภาพมาแบบมาตบหน้าคุณได้เลย
อ่าคือ เล่นแบบ
<laughs> เอามาตบหน้าคนที่บูลลี่
ไม่มีอะไรจะเสียแต่พระเอกอ่ะก็ไม่ถูกกลบนะอ่ะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถเขาจริงๆที่เขาเอาแบบมาตบหน้าเราได้แบบกลางสี่แยกได้เหมือนกันนะเพราะจริงๆก็ส่วนตัวก็ปรามาสเขาเหมือนกันแหละก็แบบ เหรอคนนี้เหรอใครวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืม
หน้าตาก็ไม่ดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาจริงๆแหละเล่นได้ดี
พอมาดูผมรู้สึกว่าเอ้ยความโบ๊ะบะของเขาเนอะความอารมณ์ขันของเขาเอ้ยมันดูตลกมันดูแบบเออดูมีเสน่ห์ดีแล้วก็เป็นคนที่เล่น
อ่าแล้วก็เข้า
เก่งนะ
เคมีเข้ากับ คนที่มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าเออใช่อย่างอควาฟิน่าอย่างเงี้ยที่รับบทนางเอกอะไม่รู้นางเอกได้หรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่ก็
พอเรื่องนี้ผู้หญิงก็เด่นสองคนสามคนอยู่อืมก็นางเอกแหละ
ก็ โบ๊ะบะดีนะก็แบบมีความแบบตลกแต่ไม่เกินเบอร์เนอะตอนแรกอะ
เออแต่
ผม
ตอนแรกอะเรากลัวว่าจะรำคาญด้วยตอนแรกคน
กลัวนะ ใช่
บทแบบเนี้ยเราเห็นบ่อยไงแล้วบทของสองคนเนี้ยมันทำให้เราไป
ใช่
remind ถึง character ที่เราเคยเห็นชัดๆอะ
เฉินหลงอ่ะมันคือเหมือนหนังเฉินหลง
เออมันคือ Rush Hour อ่ะมันคือตัวละครที่เป็นเฉินหลงกับนักแสดงผิวดำอีกคนที่พูดมากๆแล้วก็ พยายามจะขโมยซีนตลอดเวลาซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นอ่ะผู้หญิงที่เข้าคู่กับเขาอะ แต่เรากลับรู้สึกว่าจังหวะหรือความพอดีอ่ะมันพอดีกว่าไงดูแล้วมัน ไม่รำคาญเท่าอ่ะ
เฮ้ยแต่พอพูดถึงนอกจากเรื่องการแสดงแล้วนะที่แบบ โหพูดต้องพูดถึงคือเรื่องของฉากแอคชั่นการออกแบบฉากแอคชั่นต่างๆนะพี่เอก
อ่า
โอ้โหว่ามันผมว่าเขาตอบโจทย์ได้ดีตรงที่แบบมันมีสอง part มันทำให้เราไม่เบื่อนะมันจะมี part ส่วนที่เป็นการ กำลังภายในเนี่ยแหละที่เป็นแบบชกต่อยธรรมดาแต่อีก part หนึ่งท
อืมี่
น่าพูดถึงคือโอ้โหความแฟนซีนะอย่างเงี้ยไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า
แล้วพอไปสู่แบบ
อืม
fantasy action อ่ะ
โอ้
อืม <laughs>
How to Train Your Dragon มาก
คือนี่มันเขี้ยวกุดกับฮิกครับ ชัดๆใช่ไหม
ใช่ ผมไม่คาดหวังว่ามันจะใส่ความเป็นซีได้มากถึงขนาดนี้นะตอนแรกผมคิดว่ามันมีแค่อี
เออเออเออ
part กำลังภายในแต่แบบก็ไม่ได้คาดหวังอีกความ <laughs> อีความ creature ความแฟนซีแบบโอ้โห
คือจริงๆตอนที่แบบมังกรสู้กันเนี่ยเรา เราจะบอกว่าพอเราไปรู้สึกถึงความเป็น hiccup กับไอ้ How to Train Your Dragon กับเรื่องหนังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันจะถามว่าเป็นข้อด้อยได้ไหมอ่ะมันก็เป็นข้อด้อยในข้อดีด้วยนะหมายถึงว่า พอมันเอามาเป็นภาพจริงอ่ะคือตอนเราดู How to Train มันเป็นแอนิเมชันไง
อ๋อ
แต่พอมันเป็นภาพจริงเฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะแม้ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันมันมีความเป็นแบบขี่มังกรเหมือนกันแล้วเป็นมังกรตัวเล็กสู้กับมังกรตัวใหญ่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ช็อตในน้ำเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะในทะเลอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่มันก็ ตื่นตาตื่นใจไงมันก็ตื่นตาตื่นใจอ่ะ
นี่ก็
เออ
โหมันถม CGI ซะแบบโหเต็มหน่วงเหมือนกันนะผมว่าไอ้
เออ
CGI เต็มมากเต็มเกิน <chuckles> เต็มเกินความคาดหวังแต่คนดูพอดู trailer คุณจะไม่คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ <chuckles> เข้าไปจะช็อกเหมือนกันแบบตอนแรกผมคิดว่าใน
อืม แล้ว
trailer ไอ้ตัวมังกรที่โผล่มาไม่คิดว่ามันจะมีจริงด้วยนะผมคิดว่ามันเป็น symbolic ด้วยนะ แต่สรุปว่า
แล้วสวยงาม
เออแต่สรุปว่าโอ้มีจริงว่ะเอ้ยแล้วสวยสวย
สวยงามด้วยนะ แล้วแบบ
มันเกรด เกรด
ยังเคารพดีไซน์ของความเป็นมังกรจีนอ่ะเป็นมังกรจีนคือมันดูแตกต่างจากมังกรฝรั่งอ่ะมังกรฝรั่งก็จะเป็นแบบเหมือนแบบก็อดซิลล่าหน่อยๆที่แบบมีปีก
มังกร อ่า
ใช่ป่ะแต่แบบมังกรจีนมันคือบินได้โดยไม่มีปีกอะแต่ไอ้มังกรตัวใหญ่มันยังมีความเป็นฝรั่งอยู่นะมันจะเป็นมังกรที่มีปีกค้างคาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันคือการผสมผสานของความเป็นตะวันออกกับตะวันตกเข้ามาได้แบบ เนียนกริบ เลยเขาบอกว่าเนียนกริบ
โอ้แล้วไม่ได้เจอแค่มังกรนะพี่เอกเราจะเจอตัวสัตว์ประหลาดอะไรที่
อ่า
อยู่ในวัฒนธรรมจีนที่แบบเราไม่คิดว่าจะมีคนเอามาทำเช่นกิเลน หรืออะไรอื่นๆโอ้โหอีกหลายตัวเหมือนอยู่
แต่อยากจะบอกว่าช็อตนั้นนะอันนี้ก็ remind อีกแล้วนะอันนี้ก็ remind แล้วเหมือนกันนะ คือเราดูช็อตนั้นเรานึกถึงช็อตแบบตอนที่แบบคือช็อตนั้นนะเพลง ในหนังเรื่อง Jurassic Park อ่ะ ภาคหนึ่งอ่ะมันเข้ามาเลยอ่ะ ช็อตที่แบบ เข้าไปแล้วแบบตื่นตาตื่นใจกับเห็นไดโนเสาร์คอยาวอ่ะอันนี้ก็แบบ
อ๋อ
แล้วช็อตมันใกล้เคียงกันด้วยนะคือแบบเป็นช็อตที่แบบเห็นกิเลนเดินมาแล้วแบบจ้อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เห็นจิ้งจอกเก้าหางเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
หรือแบบช็อตที่แบบ หรือ หรือช็อตนกฟีนิกซ์บินผ่านมันก็เหมือนเทราโนดอนแบบบินไปอันนั้นอ่ะคือ มันก็นึกถึงเหมือนกันนะมันคือการแบบ
อืมใช่ใช่
มะใช่ไหมหรือว่าเราคิดมากไป <laughs> หรือเปล่า
เหมือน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 มาก
เหมือนอยู่นะ
ไม่ด้วยความที่แบบ
เออเหมือน คล้ายอยู่
ด้วยซีนด้วยมันเป็นการเปิดเข้าไปนะเหมือนแบบโหทะลุออกไปเจออีกอาณาจักรหนึ่งด้วย
อ่าใช่ใช่ซีนก็คล้ายคล้ายคล้ายคลึงกันด้วยนะขับรถเข้าไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยชึงแล้วก็แบบ แล้วก็แบบเหมือนเพลงอันนี้ลอยมาเลยอ่ะเพลง Jurassic Park อะลอยมาเลยอ่ะ
ตื้อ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 อะไรเงี้ยลอย
เออ เออ อันนี้ก็แบบ เหมือนหนังยำใหญ่เหมือนกันอ่ะคือแบบเอาอันนั้นนิดอันนี้หน่อยอ่ะ
เฮ้ยแต่
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะช็อตเปิดอ่ะ
อ๋อ
ช็อตรถรางอ่ะ
โห เหมือนสไปเดอร์แมนเนาะมันเหมือนสไปเดอร์แมนภาคโทบี้แม็กไกวร์อ่ะที่มันอยู่บนรถไฟ
คือ ก็ไม่ใช่แค่โทบี้แม็กไกวร์อยู่บนรถรางนะที่เราเห็นน่ะ มันเหมือนแซนดราบูลล็อกก็อยู่บนนั้น <laughs>
เอาสปีด
มันมีความเป็น Speed อ่ะมันมีความเป็นหนังเรื่อง Speed มีความเป็นหนังแบบสไปเดอร์แมนที่แบบยิงใหญ่แบบหยุดรถอ่ะแล้วแบบมีคนอะไรแบบที่แบบพยายามแบบป้องกันคนในขบวนรถอะไรเงี้ย มา <laughs> นะ
เออใช่ เออใช่ใช่มันมีภาพจำอะไรของหนังฮอลลีวูดอะไรเงี้ยใส่เข้าไป
เออ
ได้
แต่ก็ไม่ได้ลดความสนุกลงนะแม้ว่าเราจะรู้สึกแบบปึ้ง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 มาแวบหนึ่งแวบหนึ่งอ่ะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ลดความสนุกนะมันก็สนุกนะ
ถูกดี
มันก็สนุกอยู่นะ
ใช่ผมว่าจังหวะมันดีนะมันเหมือน
ใช่
มันไม่มีจังหวะแผ่วให้เราแบบอ๋อเซ็งแบบอะไรเงี้ยอุ้ยมันต่อเนื่องนะอ่ะสักพักหนึ่งเอาละอีก10 นาทีต่อไปเอาอีกแล้ว10 นาทีต่อไปเหมือน มันไม่มีจังหวะเฉื่อยนะพูดงี้พูดตรงๆคือมันไม่เฉื่อยมันเรื่องมันไปตลอดอ่ะ
คือเหมือนมาเวลรู้ว่าคนมาดูหนังมาเวลอ่ะเขาอยากดูอะไรไงแล้วก็จัดให้เต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ ไป dark มากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอีกค่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวแฟนอีกค่ายจะมาว่ากันแต่ว่า ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะเราก็ชอบนะโอ้ย เขาก็ขึ้นหิ้งอ่ะถูกปะล่ะแล้วเขาก็ขึ้นหิ้งอยู่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่แบบติ่งใครติ่งมันอ่ะแต่เราขอบอกก่อนเราก็ทั้งสองติ่งนะพอพูดถึงความเป็นติ่งเนี่ยเดี๋ยวอยากจะพูดถึงอีกอย่างนึงก็คือว่า มันมีความ คือพอมันมีความเป็น global citizen อ่ะหนังเรื่องนี้มันมีความเป็น global citizen ด้วยนะ จากการที่แบบเรารีวิวมาทุกๆเรื่องอ่ะมันอาจจะเป็นกระแสของโลกใบนี้ที่แบบพยายามเอาตัวแสดงให้มันมีความเท่าเทียมกันน่ะพยายามจะแบบลดช่องว่างเรื่องเพศลดช่องว่างเรื่องอะไรที่พูดถึงอีกค่ายหนึ่งเพราะว่าพอดีอีกค่ายหนึ่งอ่ะเพิ่งเปิดตัวลูกชายของซูเปอร์แมนมา ได้ข่าวมาที่เขาเพิ่งออกข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ได้ข่าวอยู่ ที่เป็น LGBT ใช่ไหมที่เป็นลูกชาย
แล้ว LGBT ก็ไม่ใช่ LGBT ธรรมดาด้วยนะ LGBT กับคนเอเชียด้วยนะเป็น LGBT กับคนญี่ปุ่น
อ๋อ
เห็นไหมคือมันเหมือนกับฮอลลีวูด หรือเทรนด์ของโลกอ่ะมันพยายาม จะสร้างความเป็นเท่าเทียมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเท่าเทียมของ
ความเชื้อชาติอ่ะ
เชื้อชาติของเพศสีผิวซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีอะไรอ่ะที่ออกข่าวมาว่าจะเอา Little Mermaid ใช่ไหมเป็นผิวสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าแบบโอเคไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ที่อยากจะพูดถึงอีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆเราก็ได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ในรีวิวหนังเรื่องที่แล้วนะก็คือเรื่อง
อ๋อเป็นคนผิวสี นะ
ของซอฟต์พาวเวอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งอะที่เรา อันเนี้ยเราก็อยาก suggest เหมือนกันนะว่า ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่มันเข้ามาใน ความเป็นตะวันออกของจีนอ่ะ
อืม
มันสำเร็จกับฮอลลีวูดแล้วฮอลลีวูดก็จับมันดึงกลับมาเข้ามาดีไซน์ได้แบบเห็นมันตัวเป็นตน
โอ้ก็ดู
มังกรเขาดีถ้าเปลี่ยนเป็นพญานาคเราอ่ะ แล้วแบบจากหนึ่งหัวแผ่เป็นสามหัวสามเสียน
อืมอืม
ห้าเสียนอย่างเงี้ยขึ้นมามันจะแบบโหมันจะดูแบบ โอ้ yes oh no oh baby ขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่แพ้เลยนะมันจะไม่แพ้ในชางชีเลยนะแบบโอ้โหไม่
ไม่แพ้ ไม่แพ้เลยเสียดายที่แบบเราแตะต้องอะไรกันก็ไม่ได้เลยนิดๆหน่อยๆก็หาว่าแบบไปลบหลงลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าเสียดาย
จริงๆผมรู้สึกว่าไอ้วัฒนธรรมอะไรที่มันถูกโอเคมันถูกไว้ในถูกคงความดั้งเดิมไว้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจาก case study อ่ะถ้ามันไม่ถูกต่อยอดมันตายได้ผมรู้สึกนะถึง case study อย่าง Lady Gaga หรือ Lisa อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนก็ยังงงมาก
ทุกครั้งที่เอามาแบบเอามา adapt อ่ะ
โดนด้วยเหรออะไรเงี้ย
ก็โดนทุกทีอ่ะ
โดนทุกรอบอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมว่ามันน่าจะต้องหาข้อ compromise ว่าโอเคกลุ่มหนึ่งที่แบบอ่ะ อนุรักษ์นะหรือว่าอ่ะคงความเป็น traditional ไม่ผิดนะผมว่าอันนี้ไม่ผิดโอเคคงได้แต่คุณก็ต้องแบบเปิดใจว่าก็จะมีกลุ่มที่ต้องการต่อยอดคุณก็ต้องเปิดใจเนอะต้องเหมือนใจกว้างระดับหนึ่งที่แบบเฮ้ย
อืม
เพราะว่าวัฒนธรรมไทยมันก็เป็นสิ่งที่คนในชาติใช้ร่วมกันนะ ซึ่งอันนี้ก็อยากให้หลายๆคนเนอะที่ทำงานทางด้านวัฒนธรรมไปดูนะจะได้รู้ว่าเฮ้ย
คือ อืม เปิดใจหน่อย
เปิดใจเออลองเปิดใจไปดูชางชีแล้วเห็นว่าหุยวัฒนธรรมจีนเขาก็เปิดใจแล้วเห็นไหมในการให้สู่ความ
อ่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนตอนสมัยมู่หลันจำได้ไหมตอนมู่หลันที่เป็น แอนิเมชันออกมาใหม่ๆอ่ะจีนแบนอ่ะเพราะว่าไปเอามังกรเข้ามาผู้ยี่ผู้ยำอ่ะเป็นมังกรตลกตัวเล็กพูดมากอ่ะ
และพากย์โดยเอ็ดดี้เมอร์ฟี่ด้วยอะไร
อะไรชื่ออะไรมูซูมูซูอะไรอ่ะ
เออพากย์โดยเอ็ดดี้เมอร์ฟี่อะไร
เออ <laughs> นั่นน่ะตอนนั้นน่ะ แต่
เออ
ตอนเนี้ยเขาก็เปิดใจเห็นไหมตอนที่กังฟูแพนด้าเข้ามาแล้วคนจีนบอกว่า เห็นไหมทำไมให้ฮอลลีวูดทำแกงแพนด้ามันเป็นของเราทำไมเราไม่ทำอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เห็นไหมแล้วแบบกังฟูแพนด้านั่นคือการเปิดซอฟต์พาวเวอร์ของจีนออกไปเลยนะนั่นน่ะคือตอนมูซูอ่ะยังแบบโดนอยู่เลยยังโดนแบนอยู่เลยอ่ะจำได้อ่ะ
อืมอืม ใช่
อ่ะถ้างั้นเรามาให้คะแนนดีกว่าพูดมายาวเฟือยเลื้อยหลังกันแล้วเนาะ ด็อกเตอร์ให้กี่คะแนนเรื่องนี้
ถ้าเป็นผมนะผมให้ได้ถึง8นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยขอปักธงชัดเจนว่าโอเคฉันไม่ใช่หนังลุ่มลึกอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยฉันจะเป็นหนัง entertain นะแบบฉันใส่ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณอะไรนะให้คุณสนุกเนอะอะไรเงี้ยผมรู้สึกแต่ว่าที่หักไปอย่างที่บอกตอนแรกคือเอ้ยความไม่ blend เข้ากันกับความเป็นอะไรนะ Marvel Universe เนอะ
อืมของพี่เอกอะพี่เอกให้ได้สัก คือพี่เอกคงให้คะแนนสูงมากไม่ได้เนื่องจากว่าข้อติพี่เอกเยอะอยู่ <laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่า ให้ก็ได้ถึง 7.5 นะอันนี้ให้สุดๆแล้วนะคือ 7.5 เต็ม 10 แต่ว่า 7.5 เต็ม 10เนี่ยให้แบบเหลียงเฉาเหว่ยไปเลยครึ่งหนึ่งเอาความดีความงามไปเลยครึ่งหนึ่งคืออันนี้แบบปลื้มปิติอย่างรุนแรง มากนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานก็อย่างที่บอกอ่ะคือเนื่องจากหลังเรื่องนี้มันดูเป็นการยำใหญ่ของหลายๆเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็น How to Train Your Dragon ไม่ว่าจะเป็น Spider-Man Speed ไม่ว่าจะเป็น Rush Hour หรือว่า หลายๆเรื่องเข้ามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีพอมันยำเข้ามาแล้วว่ามันดันอร่อยไง คือนึกไม่ถึงว่ามันอร่อยอ่ะแต่ว่าก็เลยมันเลยเป็นทั้งข้อด้อยและข้อดีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกมาคือข้อด้อยมันไม่ควรทำให้เราไป remind เรื่องอื่นนะแต่ก็อย่างว่าแหละคือฮอลลีวูดอ่ะมันมาจนถึงณวันนี้แล้วอ่ะมันแทบจะหาอะไรแบบไอเดียใหม่ๆก็แบบยากแล้วนะคือ ความเป็นหายนะมันก็สร้างมาทุกอย่างแล้วนะจะแบบเอาโลกมาชนกันเอา โลกหยุดหมุนเอาน้ำท่วมเอาดินถล่มอะไรก็ ดีดคนหายไปทั้งจักรมันก็ทำมาหมดแล้วมันก็ยากที่จะทำให้เราไม่ได้นึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะแต่ข้อดีของมันคือเมื่อคุณเอามารวมกันแล้วอ่ะมันดันอร่อยไงแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงนี้นะครับและก็ใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับก็ เหมือนเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับปุ่มใดปุ่มหนึ่งกดได้เลยนะครับอยากกดทั้ง3ปุ่มก็กดได้นะครับเราไม่ได้ห่วงห้ามแล้วก็ไม่ได้ว่าเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามเราทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถติดตามเราได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ คือช่องทางแรกคือที่เพจ Facebook นะครับ ก็คือ facebook/moviementor.ep EP ที่มาจากพี่เอกแล้วก็ปิงนะครับ <laughs> แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางของ YouTube นะครับ ก็เป็น YouTube/moviementor เลยนะครับ
แล้วก็คราวหน้านะครับเราก็ จะรีวิวแน่นอนนะครับหลังจากเห็นตัวอย่าง ภาพยนตร์แล้วจากก่อนที่เราจะดูนะครับก็คือเรื่อง Eternal อันนี้เห็นแล้วต้องรีวิวโอแองเจลิน่าโจลีมาขนาดนั้นการสู้รบระดับ เทพเจ้าเนี่ยมันจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนอันนี้เรารีวิวแน่ๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะรีวิวแน่นอนอันนี้ ด็อกเตอร์เขาแบบ suggest มาก่อนหน้านี้นานมากแล้วตั้งแต่เป็นหนังสือเล่มหนาๆเรื่อง
เรื่องดูนครับ ซึ่งเป็นหนังสือเป็นวรรณกรรมระดับโลกอะไรที่ถูกเทียบกับ The Lord of the Rings ก็เรื่องอะไร
และที่เรามี plan แน่นอนนะครับที่เราจะแบบรีวิวนะครับไม่ว่าจะออกมาช่วงไหนก็แล้วแต่นั่นก็คือละครเวทีเรามีละครเวทีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับซึ่งหาดูได้ด้วยนะไม่ใช่แบบคุณต้องแบบบินไปบรอดเวย์อะไรนะครับเราก็จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะครับอาจจะเปิดศักราช หลายคนอาจจะตกเป็นติ่งของละครเวทีไปเลยก็ได้เพราะละครเวทีมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับก็พบกับเราคราวหน้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับฝากไปกด ชมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ท้ายคลิปนะครับก็วันนี้เราก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ